สวัสดีค่ะ วันนี้อุ๋งอิ๋งพาเลาะนะคะ พามา ทำบุญนะคะแล้วก็มาเที่ยวพร้อมเด้อพี่น้องค่ะสทร5พัทยาวสันค่ะ นี่ค่ะ ทีมงาน ผู้รูปหล่อนะคะ นี่ค่ะ3คนนะคะ น้าอาทิตย์ป้าป๋าแล้วก็คุณพ่อนะคะ เดี๋ยวอุ๋งอิ๋งสิพาไปเบิ่งว่าสทรพัทยานี่นะคะ เพิ่นมีอีหยังหมองท่องเที่ยวแน่เนาะนี่ค่ะ
วิดีโอไป
สทร5พัทยานะคะนี่ค่ะ ตรงนี้มาทาง ถนนพระตำหนักนะคะ เข้ามาก็จะผ่านจุดคัดกรองนะคะ ตรงนี้ก็จะมีปราสาทสัจธรรมด้วยพี่น้องเด้ออันนี้คือทางเข้านะคะ มาเบิ่งหมองนี้ ลาน อนุสาวรีย์นะคะ ตรงนี้เฮาสิขึ้นมาลานอนุสาวรีย์เด้อพี่น้องเด้อ
มันมีแนวเบิ่งหลาย
เฮ้ยตลาดน้ำมันตลาดน้ำหรืออะไรวะตลาดมันเป็นตลาดเก่า
กล้องก็จะแบบนี่ค่ะ ทุกคนดูวิวนะคะ วิวสวยไหม นี่ค่ะ โอ้โหพ่อ มาตรงนี้เห็นวิวสวยมากเลย พญาสั้นตื่นตาตื่นใจบ่
เออตื่นตาตื่นใจ่
นี คักเนาะ
มา มันต้องมาจังซี่แหละมาเบิ่งจังซี่แหละ
เห็นไดวิวงามบ่
สิไปจั่งใดไปวัดบ่มีคน
ไป ไป ไปไปไหว้
ต้องมีคนหลายๆจังซี่
ไปไหว้กรมหลวงชุมพรนะคะ
เอาเฮาคือบ่เอาดอกไม้นำมาไหว้
นี่ค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดจังใดเฮาก็ไปเบิ่งนำเพิ่นเพราะว่าครั้งแรกนะคะ ที่อุ๋งอิ๋งมาพู้นน่ะพี่น้องตึก อยู่พุ่นแนมลงไปเห็นน้ำเลยพุ่นนะป๊าดพี่น้องคะ อ่าวพัทยานะคะ วันนี้พระอาทิตย์ตกเวลานี่เพิ่นก็สิบอกอยู่หม้องนี้สทรเนาะพี่น้องเนาะแซมแซม <laughs> ดูเฮียดูเฮีย ยืนเทียบรุ่นเด้อดื้อ <laughs> นี่ค่ะ เราจะมาไหว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปไหว้ขอพรนะคะ กรมหลวงชุมพรนะคะ ประชาชนมาหลาย พี่น้องคะเดี๋ยวเรามาทางนี้นะคะ โอ้วิวงามค่ะ วิวสวยวิวสวยนะคะ พัทยา นี่ค่ะ พี่น้องคะสิพาไปจอบสองคนนี้พอกันนะสิบอกอีหยังกันนะ <laughs> สองหนุ่มสองหนุ่ม นี่ไก่ อันนี้ไก่นำเที่ยวเนี่ยนี่นาอาทิตย์นี่ไก่นำเที่ยว นี่หุ่นแล้ว
มาทางไอ้
หุ่นแล้วหุ่นแล้ว เมื่อสองหนุ่มมาเจอกันจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> ป้าดพี่น้อง
นี่เป็นตึกร้างเลยฮะ มีปัญหา
ตึก
ตึกร้างแล้วนี่เนาะ
ฟังทั้งผุนหน้าอาทิตย์เป็นหยังผุนฟังทั้งผุนพูน
เอาคนนั้นแหลมแหลมจะบัง
โอ้แหลมฉบัง อ่ะมึงพี่น้องป้าดท้องฟ้างามเนาะ ก็ยังฝนที่ตกห้ำเฮานี่แหละนี่ค่ะ กรมหลวงชุมพรนะคะ
ฝนเหรอครับพ่อ ฝนมาแล้ว
เอ้ย
ถ้าเข้าไปหาดอกไม้มาไหว้จุดธูปจุดเทียนมัน
คุณพี่น้อง
โอ้ย
โอเคเดี๋ยวหญิงสิพาขึ้นไปเบิงบริเวณหม่อง สิไหว้นะคะอันนี้ขอพรนะคะ กรมหลวงชุมพรตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูอีกสถานที่ต่างๆมีอีกหลายหม่องเลยพี่น้องหม่องนี้ ขึ้นมาอยู่บนยอดเขานะคะสทลพัทยานะคะ